สวัสดีครับพ่อแก่น
สวัสดีครับพ่อแกนสวัสดี
ครับครับครับ
ครับ
ครับ
ผมครับผม
โอ้ สวัสดีสวัสดีน้ำพ่อดินี่
ว่าโอ้หายากเติบอยู่เด้
<laughs> คือมือนี่มาเจอด้วยความบังเอิญนี่นี่
นี่นี่ละนี่ละพูดถึงว่าแม่ขันมาเจอมาเจอแบบนี้คือด้วยความบังเอิญอีหลี
ครับ
ยากที่สิมาเจอแบบนี้เพราะว่าหนึ่งว่าเป็นวันศีล
ครับ
จะบ่เจอ จะอยู่ที่หน้างานเออ
ปกติคือ ถ้าบ่เป็นมือวันศีลก็สิบ่อยู่วัดแม่นบ่ครับ
บ่อยู่วัด บ่ได้มาถ้าหากเป็นวันศีลแปดหรือศีลสิบห้าจังสิได้มา
ครับ
เออถ้าหากเป็นวันธรรมดานี่คันคันบังเอิญอีหลีเออเมื่อนี้ที่ว่าบังเอิญนะอ้าวมาพ่อโดยบังเอิญ
ครับ
งวดนี้อะไรจะเป็นงวดโชคอีกอ้าวงวดอ้าวงวดโชคอีกเขาอีกเด้อ
โชคอีกแม่นบ่ มาพอกันโดนบังเอิญนี่เนาะ
แมนแมนแมน
โอ้
เลขจะ
สาธุ
งวดมื้อนึงก็ศูนย์หกแบบบ่ต้องกลับเนาะ
เขาอีก แมนแมนจะจัดให้จะบ่ให้ได้กลับนะเลขส่วนมากจะเป็นสั้น
แต่ว่าเลขพ่อแก่นก็ตามที่ถูกๆมากก็บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเด้
ครับก็บ่ต้องกลับ
แมนคือคือบอกว่าที่เขามาเขาเขามานี่หาเกตกระซังงวดที่เขามาหาเกตกระซัง
ครับ ครับ
หกหนึ่งก็ตาม
ครับ
งวดนั้นเขาหาเกตล่างหกหนึ่งบน
ครับ
ก็บ่ได้กลับเด้
บ่ต้องกลับเลยครับ
บ่ต้องกลับจะให้จะจัดให้เป็นแบบนั้น
ครับ
นอกจากที่จะว่าแล้วบังเอิญที่อีหลีจังจะได้กลับ
ครับน้อยมากๆครับ
จังสิได้กลับน้อยน้อยมากๆคันส่วนมากจะเข้าตามตามตรงเนาะ
ครับ
เอา งวดนี้
เอาลองมึงดูงวดนี่บาทนี่
ก็คิดว่าบ่ได้กลับอีกละงวดนี้คิดว่าจะบ่ได้กลับ
ครับ
จะไปตามตามสูตรนี้แหล้วเนาะ
ครับผม
อ้าว เลขเด่น
สาธุครับ
เด่นหลักสิบ เด่นหลักสิบเด้อ ได้สี่ เป็นตัวเด่นที่สุด ในงวดนี้
ซีเด่นสุดนะครับ
สี่เด่นสุด ในงวดนี้เด้อว่าหันกับสี่เด่นกับกับหกเด่น
ครับ
เออก็เลยบอกว่าถ้าหากว่ามาตามกันจะมาสี่หกทันที
ครับ
แต่เพิ่นบ่มาตามกัน มันก็ต้องเป็นเออจะจัดให้จับคู่ให้ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ แยกกันมา
แม่นแม่น ถ้าหากเพิ่นมาชนกันก็จะเป็นสี่หกเม็ดเดียว
ครับ
เอองวดนี้ งวดนี้เด้องวดนี้เอางวดนี้ก็จะ ไปลักษณะเก่า
ครับก็คือโปรแกรมนี่สิเด่นให้แค่งวดละสองตัว
แม่นแม่นแม่นให้งวดละสองตัว
ครับ ถ้าบ่มานํกันก็สิอยู่ในคู่ที่จับให้
จะอยู่ในคู่คู่ที่จับให้
ครับ แล้วก็เลขไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แต่ว่าบนอาจจะไปล่างได้ล่างอาจจะมาบนได้ครับ
แมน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 
นี่คือลักษณะของเลขพอแกนเนาะครับ
แมนแมนแมน จะไปจะจัดให้ตามนั้นเลย
โอ้พอแกนเด่นซีกับหาตัวเนี่ย
แมน งวดนี้เด่นสี่และเด่นห้าเด้อห้าหลักหน่วยแล้วก็สี่หลักสิบ
เบ้ย
เด้อ
ผมนั่งคิดอยู่ดิว่า ซีกับหานี่ผมย่านมันมา ผมย่านมันออกน้ำกันงวดนี้
นี่นี่ละนี่ละ
ครับ
คิดว่างวดนี้ต้องมาน้ำกันเด้
ครับ
คิดว่ามั่นใจว่าสี่กับห้านี่งวดนี้ต้องมาน้ำกันแท้
แล้วก็เลขที่ ออกยากมากๆ
แมน
ครับ แบบว่าเห็นโดดเราได้สี่หาสี่หาหาสี่
บ่เห็นโดดแล้ว บ่เห็นโดดแล้วแต่งวดนี้ไม่ได้มาคู่กันแต่ก่อนบ่เคยได้มาคู่กันงวดหันได้สี่กับหก
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามาตรงตัวก็ต้องสี่หกเม็ดเดียวเนาะ
ครับ
ถ้าบ่มาตรงตัวเพิ่นจะจับคู่ของเพิ่นคือจับให้มาแหละตามที่จับให้มา
ครับ
ลักษณะนั้นเอา บาทนี้ถ้าหากว่ามาเม็ดเดียวเนาะอ้าว ถ้าวิ่งเด้อ
ครับ
เป็นตัวเด่นมากๆงวดนี้เด้อนี่เด้อเอาตัวเด่นให้วิ่งสี่
ครับ ซีนี่เนาะ
สี่
ครับ
แล้วก็วิ่งหาคือเป็นตัวเด่นให้เป็นพระเอกนางเอก
โอ้เป็นคู่พระคู่นางเลยซีกับห้านี่
แมนแมนแมนคือคือขันขันจับมาสี่คือเป็นคู่เอกเด้ยิ่งลูกศรไปแล้ว
ครับ
ระวังลูกศรให้นี่คือเป็นคู่เอกพระเอกนางเอกแหละ
ครับ
เออบางหันก็ บางหันถ้าหากว่าว่านับกันก็บอกว่าเป็นสี่หกเม็ดเดียว
ครับ
ขันเพิ่นบ่มานับกันคู่ของเพิ่นก็จะมีอีกต่างหาก เนาะ
อืมครับ
อันนี้ก็คือหลักหน่วยเทียบไปแล้วคือหลักหน่วยอันนี้คือหลักสิบเด้อเอา จัดให้ไปตามนั่นบ้านนี้ถ้าหากว่าเพิ่นบ่มานับกัน คู่ของเพิ่นนี่คู่ที่จะจับคู่ให้นี่จะมีตัวใดได้ อ่าคู่จะจับให้เด้อ
เลขสี่ห้าเพราะว่าช่วงนี้มันเอาเลขบ่งามเลขที่บ่ออกมาออกบ่อยมากมาก
อืม แมนแมนแมน
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์
เออ
ครับ อ่าหนึ่งสอง
แมน
อ่า
นี่แหละ แล้วสี่หาทุกงวดสิบ่ออกก็อาจงวดนี้เด้ออาจจะมา
อาจจะมาได้ครับ
จะกอดข้อกันมาเป็นได้อ้าว
ครับ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในความคิดของผมอยู่ตอนนี้ลองเบิ่งว่าสิตรงกันกับความคิดของผมบ่
นี่ละนี่ละเอาเอาจึงเบิ่งไปเด้อว่าจับคู่ไปแล้วจะตรงกันบ่
ครับ ครับ เลขติดซีนี่แหละแต่ว่ากับบ่มานานมากมากแล้วคือกันลองเบิ่งดูว่าสิมีในนี่บ่เอา
แม่นแม่นเออเอาเอาเออเอาแนมไปเด้อ
ครับ
เออคือจะจับคู่ให้เอาสี่แปดเด้อตัวแรกเด้อเอาสี่แปดเม็ดแรก แล้วก็สี่เจ็ดเม็ดแรกเม็ดสอง เม็ดที่สามสี่ห้าเป็นคู่เด่นเด้อนี่เด้อ เออให้คู่เด่นแล้วก็จับให้พร้อม
ครับ
เออแล้วก็ สี่หนึ่ง
อืม
แล้วก็สี่ศูนย์
ครับ
นี่ละมันจะมีแค่นี้เด้อ
ครับ
เอา ลักห้า แปดห้า
อืม
เจ็ดห้า
ครับ
สี่ห้าเอาอีกคือเก่าเพราะว่ามันมาบนมาลางได้
ครับ ครับ
อืม แล้วก็มาเป็นหลักหน่วยหลักสิบได้ก็เป็นตัวเดียวกันนี่แหละเออบนล่างได้แต่ต้องต้องเขียนให้ครบ
ครับ
เออแล้วก็หนึ่งห้า ศูนย์ห้า
ห่างออกห่างออกเลยนะ
เอา นี่แหละ
อืม
มันจะมีจังซี่
ครับ
เออแต่ว่าตัวใจที่ชอบนี่เด้อในระยะนี้ตัวใจที่ชอบชอบตัวไหนผู้ที่เฮ็ดนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันสีน้ำเงินวงเนาะสีได้ต่างสีเนาะ
อืมเอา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 ตั้งตั้งสีก็ได้
ครับ ครับ
อ่าสีมักบออยู่นี่นี่ มีตัวมักบอ
มีตรงมากอยู่ในนี่นะ
เออนั่นละถ้ามีตัวมักคือว่าเอา
ครับ
มักตัวใดชอบตัวใดเด้อจะวงให้เด้อ วงให้สี่แปดเม็ดแรกเด้อ สี่แปด นี่คือชอบในช่วงนี้เวลาต้นขั้ว
ครับ
หรือต้นงวด แล้วก็ มันเข้ากันกับเลขเนี่ยคู่เลยพอดีเลย
ครับ
แล้วตัวนี้อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้คือเป็นตัวเด่นตัวนี้
ครับ
เนี่ยคือตัวเด่นของเพิ่นก็ต้องมีของเพิ่นเพิ่ม เด้อ
ครับ
เนี่ยคือตัวเด่นของเพิ่นก็ต้องมีของเพิ่นเพิ่ม เด้อ แล้วก็
ครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวนี้เด้อ ตัวที่สอง เอา จะจับให้อันละสองคู่ มีสี่แปดและสี่ศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าและสี่ห้า งวดนี้เด้อ
ครับ
นะในระยะช่วงต้นงวดจับให้จังซี่ ถ้าหากว่าบ่ถือตัวชอบตัวมัก
ครับ
กับบ่เป็นหยังแต่ว่าให้ซื้อให้เบิดให้แน่ เออเป็นตัวนักตัวเบาได้
ครับ
เออ คือจัดเป็นตัวนักตัวเบาอยู่ในนี้ แต่ว่างวดนี้เด้อถ้ามันใจคือมันใจรักนี่หลายกว่าหมู่เด้อ
หลักสี่เนาะ
แมน
สี่หลัก
แมน
สี่หลักสิบ
สี่เป็นหลักสิบ
ครับ
มันใจข้องนี่หลายกว่าข้องนี่แต่ว่าก็ต้องซื้อให้เบิดนั่นแหละมันจะอยู่ในนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ย มักตัวใดชอบตัวใดจัดเอา
อ๋อเอามานี่ตัวที่ผมบอกว่าที่ผมเร่งๆไว้ว่าเป็นตัวที่มันออกยากมันมีโอกาสที่สิแทรกมากก็ได้คือกัน
เออแมน
กับมีในนี่
มีในนี่อยู่วะ
สี่เจ็ด
น่านน่านน่านเห็นบ่แต่ว่าขั้นสมมุติว่า สีเกตนี่เด้อ อยู่ในสายตาอยู่แต่เป็นอย่างคือบ่วงให้
ครับ
งวดว่าหัน เลขติดสามอาจารย์มาหลายๆท่านเนาะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกแล้วแต่อาจารย์เพิ่นจะคิดมา
ครับ
เลขสามนี่เป็นหยังคือดังมาแท้แต่ของเฮามันดับ
ดับสามมันบ่ครับ
แม่น ดับสามแต่บ่มีสามเลย
ครับ
เลยบ่มีจังหม่องเลยวะแต่ว่าก็บ่กล้าไปกล้าท้าเพิ่นดอกเพราะว่าของบ่มีหัก
แมนแมนแมนครับของพวกนี้ผมมีหัก
มันไปได้ แต่งวดนี้มีอยู่เด้มีอยู่ในใจคือคือตัวได้รับ แต่ว่าบ่เว้าไป
บ่ก็ให้ได้ไหมล่ะเนาะแนวทางตัวดับน่ะ
ฮะ
พอแกนดับตัวใดเอาต้องฝากไว้จักหน่อยแนว
ฝากไว้บ่
แมนตัวตัวดับดับหยังคิดว่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้องวดก่อนเนี่ยงวดก่อนฝากกันไปนี่ ดับสามคือกันเด้
ครับ
งวดแล้วมานี่ก็บอกว่าดับสามแต่ว่าเลขสามก็ยังคือดังแท้ก็เลยบ่กล้าท้า
ครับ ครับ
บ่กล้าเว้าออกไปเอ๊ะ แต่ว่าของเฮามันยังคือดับแต่ว่าเขาเจ้าเขาเด่นมาสามหลายแท้เลยบ่กล้าเว้า
อืม
แต่งวดนี้เด้อคันคันตามที่เห็นเห็นมานี่
ครับ
ตามสูตรที่เฮ็ดมานี่เนาะเฮาต้องเขียนไว้ตัวพี่เนาะเขียนไว้หน้านี่เนาะ
ครับเขียนเขียนเขียนทั้งนี้ได้เลย
เออเอา
คือตอนนี้เฮาเฮาอยากดับตัวไหนคือตามสูตรของโปรแกรมนี่ก็คือดับก่อนได้เลยเพราะว่าตัวนี้ยังบ่ทันมีกระแสตัวใดมาเด้
เออ เอาสิเด้อ
ครับ
เอาจะเขียนให้เด้อ
นี่บ่ดับเบ้ย
ดับ อ้าวนี่แหละก็เลยบ่วงให้
ครับ
เพราะว่างวดว่าหันงวดก้อนก็ดับสามงวดว่าแล้วมานี่ก็ดับสามแต่เขาเจ้าดังมาเขาเลยบ่กล้าเว้าไปดิ
ครับ
บ่กล้าเว้าเพราะว่าเขาเป็นผู้น้อย
ครับ
เขาบ่เป็นอาจารย์เก่งคือเขาเจ้าเลยบ่กล้าเว้าออกไปแต่ในใจของเขามันมีอยู่ว่ามันเป็นหยังคือดับตัวนี้แล้วเป็นหยังคือดังมาแท้
อืม ครับ ครับ
เออเอาสิคือตัวนี้เอาไว้ปกเป็นตัวคิดเด้อ
ครับ
แต่ว่ามักอยู่มักก็ซื้อเอา
ครับ
บ่ได้ว่าแต่ว่ามันเป็นตัวดับ
บ่บ่บ่แม่นว่าตัวมากดอกตัวสี่เจ็ดเนี่ยที่ผมบอกว่าอยู่ในความคิดนี่คือบ่แม่นว่ามากเด้แต่ว่าอยู่ในความคิดที่ว่าเลขที่ว่า
เออ เออ
มันบ่ออกซึ่งตอนนี้
เออ เออแมนช่วงนี้ออกยาก
มันมีหนึ่งศูนย์มีหนึ่งสองมาแล้วบาทนี้
แมน แมน แมน
ก็เลยคิดว่าเอ้ยงวดนี้มันสิมีมาอีกบ่
อ๋อ
ตัวที่ว่าเลขที่บ่ค่อยออก
อืมอืม
ครับซึ่งเลขที่บ่ค่อยออก คือ สี่นี่ผมว่ามันสิมาล่างงวดนี้
มาล่างแท้
ครับผมว่า สี่สิมาล่าง
มาล่างแท้แต่ว่าบ่แม่นคู่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันดับล่าง
ครับดับแล้วมันบ่
แม่น
ดับแล้วก็ดีสิได้ตัดออกให้เหลือหน่อยๆ
เออเออนี่แหละ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เหลืออยู่สิมีแค่สามคู่ที่อยู่ในความคิดของผมตอนนี้เพราะว่าตัดตัดเจ็ดออกไปแล้ว
เออ เออสี่คู่เด้อ เออมีสี่คู่
ที่ที่
เออมีแค่สี่คู่หรือว่าตัวนี้มันซ้ำกันมีตัวนี้ซ้ำกันบ่เออเหลือสามคู่
ครับแต่ว่าของแกนกับสิ ครับแม่ ครับ
เอา เอาสี่เนาะ คือว่า บอกให้ฟังแล้วก็บอกให้ฟังอีก
ครับ
งวดที่ก่อนนี่งวดที่ก่อนๆนี่มันก็บอกว่าเอ้ยดับสามล่าง มันออกมาเป็นตัวใดก่อนฮะ
งวดงวดไหนครับ
งวดฟากกันไป
ศูนย์เก้า
เออมันออก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเนาะเออศูนย์เก้า
ครับ
บอกว่าเลขล่างนี่จะบ่มีสามเด็ดขาด
ครับ
แต่เขาเจ้าก็เด่นสามเหมือนกันเด้
ครับ
เด่นสามเด่นแปดเด้งวดศูนย์เก้า
อืม
ป้าดเขาเจ้าก็บอกว่าสามวิ่งล่างเม็ดเดียวกับมี
ครับ
เอ้เลขของเรามันคือดับมันคือมากสี่บาทหรือว่าเขาเจ้าเก่งกว่าเฮาเขาเจ้าก็อาจารย์ดังๆหลายๆก็เลยวางสิเนาะก็เลยบ่กล้าว่าออกไปก็ก็แค่ว่าเบิ่งไปซื้อก็ว่าเลขดังมางวดที่แล้วมานี่ก็บอกว่าเด่นสามมากๆอือวิ่งสามเม็ดเดียว
ครับผม ที่ก็จะที่ก็เจ้ามีว่าที่ที่เขาเจ้าให้มาอาจารย์ดังๆ
ก็มีมาเนาะ เออมีมาก็เลยเบิ่งอยู่ว่าไอ้ ของเฮามันก็ดับแต่ของเจ้าคือมีมา ก็เลยบ่กล้าเว้าอีก
ครับ ของเฮาดับบังเอิญเขาเขาเจ้าเด่นแต่ว่าของเฮาผันดับซะเนาะ
เอาของเฮาดับ แม่เขาเจ้าเด่นเออเฮาเฮาก็เลยพ้อยเบิ่งไปนำ
ครับ
ก็บ่ได้ถือว่า บ่ได้ถือว่าเก่งว่าดังหยังคือเฮ็ดของเฮาเฮาก็เบิ่งไปของเฮานี่แหละ
ครับ
ก็บ่ได้ว่าหยังดอกแต่งวดนี้เด้อดับเก็บ
ครับ
จะเป็นคันเป็นคือสองงวดที่ผ่านมานี่ เก็บนี่จะบ่มีอยู่ล่างเด้อ
ครับครับ
เอาเบิ่งไป แต่ว่าอาจารย์ใดเพิ่นมีเด่นเจ็ดมากก็แล้วแต่เพิ่นก็ก็แล้วแต่อาจารย์เนาะแล้วแต่หัวคิด
ครับ กลับไปเมื่อวาน
เออ
มาก็มีดอกฟันเจ็ดเม็ดเดียวบน
บ่
ครับมีอยู่มีอยู่ที่ผมไปมาเมื่อวาน
อ๋อโอ้จะจะบ่ว่าจะบ่ว่าล่างมันบ่
บ่ว่าลางเขาเจ้าเขาเจ้าว่าบน
เออเออ บนนี่มีสิทธิ์มาได้
ครับ
บ่ได้ว่าดิ
อ๋อแต่ว่าพอแกนดับเจ็ดที่ล่างเนาะอ๋อ
แม่นล่างล่างซื้อบ่ได้ว่าบน
ครับ ครับ
อันนี้มาบนมาได้บ่ได้ห้าม
ดับล่างแค่น้อยนะ
ฮะอ๋ออ๋อเอาเอา
ครับ เจ็ดดับล่าง
เอาดับล่างเด้อเอออันนี้คือว่าดับล่างบ่ได้ว่าดับบนเด้อ
นะครับ ดับล่าง
ล่าง
เขาเจ้าฟันมาบนครับ
เออว่าฟันมาบนมาได้ บ่ได้ว่ากัน
แล้ววันนี้ที่เด็ดอีกดิ
เออ
สี่เม็ดเดียวล่าง มาแน่นอน
นี่แหละ
ชนกันครับพ่อแกนเลย
นี่แหละก็เคยให้สี่เป็นหลักสิบมาเลย
ครับ ครับ
เอามักตัวใดชอบตัวใดจัดเอาอยู่ในนี้
ครับ แต่พ่อแกนวงให้
สี่
สามคู่จะมี
เออ
ที่ที่ติดสี่ก็จะมีสี่แปดเนาะ
เออสี่ศูนย์
สี่ศูนย์แล้วก็
เอออันนี้คือเป็นตัวเด่นได้นี่ได้วงให้นี่เป็นตัวเด่นให้วิ่งชอบวิ่ง
ครับ ครับแล้วก็ สี่ห้าครับสำหรับผู้มักวิ่งก็คือวิ่งสี่กับวิ่งห้า
แมน แมน
ครับ
แมนแมน
เลขที่ไม่เคยมาก็จะมาให้เห็นมีสิทธิ์ได้ช่วงนี้เนาะ
ห้าเป็นหลักหน่วย เออ เออจะมาให้ แมนแมนแมน
ครับเอา
อ้าวก็ขอบคุณ
อ่า
บาทนี้แนวทางกะ
พ่อแก่นครับผม
แบ่งปันแล้วบาทนี้จังไดกะขอบคุณพ่อแกนครับผมเฮ้
อ่าอ่าเอออ่าอ่า
ไอแนวทางเอฟ
อ่าให้เอฟ ซีเออให้เอฟ
ซีอ่า เอฟ ซี ได้พิจารณา
ซี ทุกทุกท่านเนาะ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่การดูในเวลานี้เออกำลังคำนวณให้ดูและดูในเวลานี้ให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะการดูแล้วก็แอดมินทุกท่านและยูทูบเบอร์ทุกท่าน ขอจงให้มีโชคมีชัยร่ำด้วย
ครับผมท้ายคลิปนี้เนาะคำภาพาโชคก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุภุสุคนเนาะพอแก่นเพิ่นก็ให้แนวทางมาแบบนี้เนาะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาจะเวขาเอาครับ ก่อนจะเริ่มต้นเป็นการเสี่ยงสูงครับพี่น้องครับขอบคุณ เอฟ ซี สุภุสุคนทุกคอมเมนต์ขอบคุณพระแก่นหลายๆขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อต่างประเทศในประเทศเหนือใต้กลางเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ แอดก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนก็ให้ เอฟ ซี ลำๆรวยๆปังๆเด้อ ธรรมดาครับเลขก็มีเขาไม่รุดเด้อพี่น้องเด้อ เอาพิจารณาเอาเข้าเข้ามาสวัสดีครับผม